สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Street Fighter โอ้โห เกมนี้อยู่มานานมาก เนื้อเรื่องก็เยอะแล้วก็ซับซ้อนด้วยใช่ไหมครับ ลำดับเวลานี่หลายคนอาจจะ งงๆนิดหน่อย
ใช่เลยค่ะ คือเส้นเรื่องมันยาวนานมาก แล้วก็ไม่ได้เรียงตามภาคที่ออกด้วยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์ตามเนื้อเรื่องจริง ๆ ให้ฟังกันค่ะ จะเริ่มตั้งแต่ภาคแรกเลย แล้วไปอัลฟาหรือ Zero ต่อด้วยภาค2แล้วข้ามไปภาค 4 ภาค 5 ก่อนจะย้อนกลับมาภาค 3 แล้วค่อยปิดท้ายที่ภาค 6 ภาคล่าสุดค่ะ
อ๋อ เรียงตามเหตุการณ์ในเรื่องเลย จะได้เข้าใจภาพรวมง่ายขึ้นนะครับ ข้อมูลนี่คือรวบรวมมาจากตัวเกมเป็นหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นการสรุปแก่นเรื่องจากเกมภาคต่างๆ แล้วก็ข้อมูลที่เกี่ยวข้องค่ะ
โอเคครับ งั้นเริ่มที่จุดกำเนิดเลย Street Fighter ภาคแรกสุด การแข่ง World Warrior ครั้งแรกที่ Sagat เป็นคนจัดเองเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้น Sagat จัดเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเก่งที่สุด แต่จุดสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่ Ryu นะคะศิษย์ของ Gouken ที่มาแข่งเหมือนกัน
แล้ว Ryu ก็ชนะ Sagat ได้
ชนะได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่ชนะธรรมดา คือตอนที่สู้กันเนี่ย พลังด้านมืดในตัว Ryu ที่เรียกว่า Satsui no Hado หรือเจตนาฆ่าฟัน มันตื่นขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ
อ่าฮะ
แล้ว Ryu ก็ใช้ท่าโชริวเคนแบบรุนแรงมาก จนเกิดเป็นแผลเป็นที่อก Sagat เลยค่ะ อันนี้แหละค่ะที่เป็นปมแค้นฝังใจของ Sagat แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นความขัดแย้งในใจของ Ryu เองด้วย
โอ้โห เปิดเรื่องมาก็ดราม่าเลยนะครับ แล้วเรื่องก็ต่อไปที่ภาค Alpha หรือ Zero ที่เวลาจริง ๆ อยู่ระหว่างภาค 1 กับ 2
ถูกต้องค่ะ ภาคอัลฟานี่คือช่วงต่อมา Ryu เริ่มสับสนกับพลังในตัวเอง ก็เลยออกตามหาอาคุมะ หรือโกคินะคะ น้องชายอาจารย์ Gouken ที่เป็นคนฆ่าอาจารย์ แล้วก็ฝึกพลัง Satsui no Hado เต็มตัว
เพื่อไปถามเรื่องพลังนี้
ประมาณนั้นละค่ะ แล้ว Ryu ก็เลยได้รู้ว่า เฮ้ย ตัวเองก็มีพลังด้านมืดแบบนี้ซ่อนอยู่เหมือนกัน ในขณะเดียวกัน องค์กรชั่วร้ายชาโดลูที่นำโดยเอ็มไบซอนหรือเวกาในภาษาญี่ปุ่น ก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นค่ะ ไบซอนนี่ใช้พลังจิต Psycho Power
ครับ
เป้าหมายหลักๆของไบซันก็คือ อยากได้ร่างของ Ryu ไปเป็นร่างสถิตใหม่ของตัวเอง แล้วก็สร้างอาวุธที่ชื่อ Psycho Drive เพื่อยึดครองโลกอะไรทำนองนั้นล่ะค่ะ
ตัวละครอื่น ๆ อย่างชุนลีหรือชาลีแนชก็เข้ามาช่วงนี้เหมือนกันเพราะมีเรื่องแค้นกับไบซัน
ใช่ค่ะ ชุนลีก็ตามล่าล้างแค้นให้พ่อ ส่วนชาลีก็เป็นทหารที่อยากโค่นไบซันแต่ก็ สุดท้ายก็พลาดท่าไป ตอนท้ายภาคอัลฟาเนี่ยแม้ไบซันจะเหมือนแพ้ไป แต่จริง ๆ จิตเขาก็หนีไปเข้าร่างอื่นได้ค่ะ ส่วน Ryu ก็เกือบโดนล้างสมอง แต่ Sagat ที่เริ่มเห็นอะไรบางอย่างกลับมาช่วยให้ Ryu หนีไปได้
หักมุมเหมือนกันนะเนี่ย Sagat แล้วก็มาถึง Street Fighter 2 ภาคยอดฮิตที่ทุกคนรู้จักกันดี คราวนี้ไบซันกลับมาในร่างใหม่ แล้วก็จัดทัวร์นาเมนต์ World Warrior อีกครั้ง
ใช่ค่ะ กลับมาจัดอีกรอบ เป้าหมายคือล่อศัตรูเก่าๆ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาคุมะให้ออกมา
แล้วออกมาไหมครับอาคุมะ
ออกมาจริง ๆ ค่ะ แต่กลายเป็นว่าแผ่นไบซอนมันย้อนกลับเข้าตัวเอง เพราะอาคุมะโผล่มาแล้วใช้ท่าไม้ตายสุดโหด Raging Demon หรือชุนโกกุซัตสึนะคะ สังหารไบซอนแบบ ทำลายไปถึงวิญญาณเลย
โหดมาก แล้วใครชนะทัวร์นาเมนต์ภาค 2 ครับ
อันนี้น่าสนใจค่ะ คือในเกมไม่ได้บอกชัดเจนว่าใครเป็นแชมป์ทัวร์นาเมนต์ครั้งนั้นจริง ๆ
อ้าว จบแบบให้คิดต่อเองเหรอครับเนี่ย แล้วเรื่องก็ยังไม่ไปภาค 3 แต่ข้ามไปภาค 4 ก่อน ซึ่งเวลาเกิดหลังภาค 2 แต่ก่อนภาค 3 อีกที
ใช่เลยค่ะ ไทม์ไลน์มันซับซ้อนนิดนึง ภาค 4 เนี่ยมีองค์กรใหม่ชื่อ SIN ซึ่งจริง ๆ เป็นองค์กรย่อยของชาโดลูอีกที หัวหน้าคือเซตเซตซึ่งเป็นร่างทดลองของไบซอน
อ่า มีร่างทดลองเยอะจัง
ค่ะ เซตก็จัดทัวร์นาเมนต์เหมือนกัน เพื่อเก็บข้อมูลนักสู้ โดยเฉพาะข้อมูลพลังซัตซุยโนฮาโดของ Ryu แต่สุดท้ายไบซอนตัวจริงก็โผล่มา บอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของฉันเอง แล้วก็จัดการเซตไปซะ
แต่ภาค 4 มีเรื่องเซอร์ไพรส์กว่านั้นคือ อาจารย์ Gouken ยังไม่ตาย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย การกลับมาของ Gouken เนี่ยเขามาเพื่อช่วย Ryu โดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ ช่วยให้ Ryu เริ่มเรียนรู้วิธีควบคุมพลังด้านมืด ไม่ใช่โดนมันครอบงำอย่างเดียว
เป็นเรื่องดีๆ ของ Ryu บ้างนะครับ หลังจากนั้นก็ไปต่อที่ Street Fighter V ซึ่งเวลาก็ยังคงอยู่ก่อนภาค 3 อีก
ครับ ชาโดลูนี่ยังไม่จบง่ายๆจริง
ไม่จบค่ะ กลับมาอีกรอบ คราวนี้มาพร้อมกับ FANG แล้วก็มีแผนใหม่ชื่อ Operation CHAINS ใช้ Black Moons ควบคุมโลก แต่ก็โดนขัดขวางอีกพวกนักสู้ก็รวมตัวกันต่อต้าน
ครับผม
จุดสำคัญมาก ๆ ของภาค 5 คือการเติบโตของ Ryu ค่ะ
ครับ
เขาได้สู้กับตัวละครลึกลับชื่อเนคลีแล้วก็สามารถ ควบคุมพลังซัตชุยโนะฮาโดะได้สำเร็จจริง ๆ ในภาคนี้
ควบคุมได้แล้ว แล้วไบซันล่ะครับ คราวนี้จะจบจริงหรือยัง
ดูเหมือนจะจบจริงนะคะ เพราะว่าชาลีแนชที่ถูกชุบชีวิตกลับมาแบบไม่สมบูรณ์ ก็สละชีพตัวเองเพื่อช่วยให้ Ryu เอาชนะไบซันได้ในที่สุดค่ะ เหมือนว่าองค์กรชาดูลูก็ล่มสลายไปจริง ๆ คราวนี้
ในที่สุด แต่ก็มีปมทิ้งไว้อีก
มีค่ะ คือมันเปิดเผยว่าโคลินที่เหมือนจะอยู่ฝ่ายดี จริง ๆ ทำงานให้กิลซึ่งเป็นบอสใหญ่ในภาค 3 แล้วก็เอ็ดลูกน้องเก่าไบซอนที่เบลร็อกเก็บไปเลี้ยง ก็ไปตั้งองค์กรใหม่ชื่อนีโอชาดาลูอีกค่ะ
โอ้โห เรื่องมันโยงใยกันไปหมดเลยนะครับ ในที่สุดก็มาถึง Street Fighter 3 สักที ซึ่งเวลาในเรื่องเกิดหลังภาค 5 แล้ว
ใช่ค่ะ คราวนี้เป็นยุคใหม่องค์กรใหม่ชื่ออิลูมินาติ ผู้นำคือกิลที่มีพลังแบบเหมือนพระเจ้าเลยค่ะ เขาต้องการหานักสู้เก่งๆ เพื่อสร้างโลกยุคใหม่
ตัวเอกก็เปลี่ยนด้วยใช่ไหมครับภาคนี้
เปลี่ยนค่ะ ตัวเอกหลักเป็นอาเล็กซ์นักสู้ที่ต้องการล้างแค้นกิวให้เพื่อน ส่วนตัวละครเก่าอย่างเคนก็กลายเป็นคุณพ่อแล้ว Ryu ก็ยังคงฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้เจอปรมาจารย์โอโระด้วยค่ะ เนื้อเรื่องภาค 3 จะเน้นการเดินทาง การต่อสู้ของแต่ละคน แล้วก็มีปริศนาของตัวละครคิวด้วย
ดูเป็นบทใหม่ของการเดินทางนะครับ แล้วก็มาถึงภาคล่าสุด Street Fighter 6 ซึ่งเกิดหลังภาค 3 มีมุมมองใหม่ผ่านโหมด World Tour ให้เราสร้างตัวละครของเราเอง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก เราจะได้เล่นเป็นตัวละครอวตารของเรา เดินทางในเมืองเมโทรซิตี้ซึ่งเชื่อมโยงกับเกม Final Fight ด้วยนะคะ เรียนรู้วิชาจากลุค มีคู่แข่งคือบอช
แล้วก็มีตัวร้ายใหม่ JP ผู้นำองค์กรแอมเนเชีย ที่ดูเหมือนจะมีพลัง Psycho Power เหมือนไบซันเลย
ใช่ค่ะ JP นี้ดูมีลับลมคมในเยอะ แล้วก็เหมือนจะเคยเกี่ยวข้องกับชาโดลูมาก่อนด้วย ที่น่าตกใจในภาคนี้คือชะตากรรมของเคน ที่กลายเป็นผู้หลบหนีคดีโดนใส่ร้ายเป็นอาชญากรค่ะ
เคนเจอเรื่องหนักเลยนะเนี่ย แล้วเนื้อเรื่องหลักใน World Tour ล่ะครับ
ตัวละครอวตารของเรากับบอชก็เข้าไปพัวพันกับแผนการร้ายของ JP ค่ะ มีเรื่องทัวร์นาเมนต์ซูวาโชที่มีระเบิดซ่อนอยู่ด้วย บอชเนี่ยได้รับพลัง Psycho Power มา แล้วก็สละชีพไปในตอนท้าย ส่วนอวตารก็ได้สู้กับ JP แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะว่า JP แพ้จริง ๆ หรือแค่ถอยไป
สรุปคือภาค 6 ก็ยังทิ้งปมไว้อีกเหมือนเดิมสินะครับ
ประมาณนั้นค่ะ แต่แก่นหลักของภาค 6 เนี่ย ดูเหมือนจะเป็นการตั้งคำถามถึงความหมายของคำว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงในยุคปัจจุบัน ซึ่งทั้งตัวเอกอวตารของเราแล้วก็ตัว Ryu เองก็ยังคงตามหาคำตอบนั้นอยู่ค่ะ
โห ฟังแล้วเป็นมหากาพย์จริง ๆ นะครับเนี่ย ยาวนานมาก ซับซ้อนด้วย ทั้งเรื่องการต่อสู้ภายในจิตใจของ Ryu กับพลังด้านมืด การต่อสู้กับองค์กรชั่วร้ายภายนอกที่ผลัดกันมาเรื่อยๆ แล้วก็ทำอะไรที่ต้องตั้งสติดีๆ เวลาตาม
ใช่เลยค่ะ เป็นการเดินทางของตัวละครที่น่าติดตามมาก เราได้เห็นพัฒนาการของ Ryu จากที่เคยกลัวพลังในตัวเองจนกระทั่งเรียนรู้ที่จะควบคุมมันได้ แล้วก็มาถึงตัวเอกในภาค 6 ที่ออกเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของความแข็งแกร่งด้วยตัวเอง มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่า
ครับ
ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดแบบนี้ อะไรคือความหมายที่แท้จริงของความแข็งแกร่งกันแน่ แล้วเรื่องราวหลังจากภาค 6 เนี่ย จะพาเราไปเจอกับอะไร หรือพาตัวละครไปในทิศทางไหนต่อ ก็น่าติดตามมากค่ะ